การวางใจในพระเจ้าในชีวิต เรามักเผชิญกับปัญหาและความไม่แน่นอนที่ทำให้ใจหวั่นไหว แต่พระเจ้าทรงสอนให้เราวางใจในพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งสติปัญญาและการทรงนำ พระวจนะกล่าวว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง เมื่อเรามอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราจะพบสันติสุขแม้ในวันที่มืดมนที่สุด การวางใจไม่ใช่แค่การรอคอย แต่เป็นการก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่นในพระเจ้า บางครั้งทางข้างหน้าอาจดูไม่แน่นอน แต่ขอให้เราระลึกว่าพระองค์ทรงนำเราเสมอ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา และพระประสงค์ของพระองค์ย่อมดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวและความสงสัยมาครอบงำใจ จงอธิษฐานและฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักเราและทรงจัดเตรียมทุกสิ่งให้ดีที่สุด เพราะพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอในยามยากลำบาก วางใจในพระองค์ แล้วเราจะพบสันติสุขที่แท้จริง